มาย้ำรู้เรื่องเลยนี่ครับโดยรวมๆครับ ภายในสวยครับ ตะเข็บได้ครับตะเข็บเดิมนี่คือตะเข็บเดิมนะครับ บางคันนะครับดูมามันจะมีนี่แสดงว่าทำทำตะเข็บมาถ้าไม่มีจุดเม็ดอาร์คอย่างนี้นะครับ ตี ภายในรวมเดิมๆ มาดูประตูครับ นี่ครับถ้ามีรอยแกะนี่มันจะมีรอยขันน็อตนะครับนี่แสดงว่าไม่ไม่ได้แกะ นี่ครับ เพจนะครับดูหมุดนะครับ ถ้าหมุดมันจะเป็นตัวยิงอยู่ตรงกลางถ้าตัวกลางมันจะขาดแบบไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแสดงว่าทำมาครับอันนี้หมุดเดิมครับเพจสำคัญครับสำคัญ ฝั่งนี้ครับตะเข็บฝั่งนี้ครับ นี่ครับคือเดิมนะครับ ดูได้ ฝากระโปรงหลังครับนี่ครับน็อตครับดูครับ นี่ นี่ฝากระโปรงหลัง ดูท้ายนะครับเวลาดูท้ายครับดูท้ายนี่เขาต้องดึงตรงนี้ดูเลยครับ นี่ครับ นี่คือดูท้าย เดิมนะครับ ท้ายเดิม